สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันนะคะพี่โอขาองค์แรกนี่หนูจะประเดิมด้วยเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิม เล่มใหญ่ค่ะพี่เล่มใหญ่ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะคะพี่เอาตลับเมตรแป๊บนึงจ้ะ14 นิ้วมาอย่างเนี้ยเขาเท่ากับ14 นิ้วใช่ปะ14 นิ้ว15 นิ้ว ใช่ไหม15 นิ้วใช่ปะ เนี่ยค่ะพี่ประมาณ15 นิ้วอะค่ะความยาวจะอยู่ไอ้นี่คือหนูรวมทั้งปอกนะคะพี่อันนี้คือหนูรวมทั้งปอกนะคะพี่นะคะวัดจากนี้ไปเลยค่ะพี่ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ15ค่ะพี่15นะคะกะไว้ที่15 นิ้วเลยค่ะพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นมีดขุดว่านนะคะพี่เป็นมีดขุดว่านถ้าหนูเอาปอกออกก็ประมาณอยู่ที่14อะค่ะพี่นะคะสภาพจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่นะคะ ตรงปลายก็จะมีเป็นรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ถ้ามองไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์มาหาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะพี่ขานะคะส่วนสภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่เก่ามากเลยค่ะพี่นะคะเป็นมีดขุดว่านนะคะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมเล่มใหญ่ค่ะพี่จะมีพศเขียนด้วยนะคะพี่นะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆ add ไลน์หาหนูได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะพี่ขานะคะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เล่มนี้หนูขอไว้ที่ 2,500 บาทจ้ะ 2,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพร้อมโอน 2,500 บาททั่วจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ดูความเก่าของปอกค่ะพี่นะคะเก่าจริงๆค่ะพี่เก่าจริงๆนะคะพี่ขานะคะ เนี่ยค่ะ ขอไว้ที่ 2,500 บาทจ้ะ 2,500 บาทพร้อมโอน 2,500 บาทจ้ะพี่จ๋าโอ้สนิมติดเต็มมือเลย นี่ค่ะพี่ชัดไหมพศเนี่ย2456หรือเปล่าไม่รู้ค่ะพี่นะคะหนูอ่านเป็น2456นะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่ 2,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาสำหรับมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ15นะคะพี่รวมปอกค่ะพี่แต่ถ้าเกิดว่าเอาปอกออกหนูว่าน่าจะเหลือ14แล้วค่ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไปที่700 บาทจ้ะพี่ตะกรุดเขียวๆเชือกเขียวๆอย่างนี้นะคะพี่หนูไม่ทราบที่ว่าที่ไหนนะคะขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ตะกรุดนี้หนูขอไว้ที่700 บาทไปไม่แน่ใจว่าของหลวงพ่อกลวยหรือว่าของหลวงพ่อทบนะคะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ตะกรุดไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสายคาดเอวค่ะพี่ เนี่ยค่ะ สายคาดเอวหลวงพ่อเทียม มี4ดอกมีตะกรุด4ดอก ขอไว้ที่700บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่700บาทค่ะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาค่ะพี่ขา700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะ ส่วนอันนี้ป้อมใหญ่นี้ใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะ ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เป็นตะกรุดเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ตะกรุดเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็น ช่องหมูป่าจ้ะพี่เพิ่งได้มาใหม่นะจ๊ะ ช้าหมดอดนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่700บาทจ้ะ ช่องหมูป่านี่ขอไว้ที่700บาทนะจ๊ะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาช่องหมูป่าจ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ชุดนี้จ้ะ เนี่ยค่ะพี่ ตามภาพเลยนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่ขาตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าจ้ะพี่600บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบ600บาทจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อทบดอกเล็กๆสั้นๆอย่างนี้นะคะพี่ขาเก่าๆอย่างนี้นะคะ หนูขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่600บาทปลายทาง50บาทเลยจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมค่ะขอไว้ที่600บาทจ้ะ น่าจะเป็นข้อมือนะคะพี่หนูก็ได้มาสภาพนี้นะคะหนูขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้เขาเรียกว่ากำลังปังหาจ้ะพี่แถวใต้นี่คือดังมากเลยนะคะพี่ขานะคะกำลังปังหานี่ขอไว้ที่600บาทพอค่ะ600บาทนะคะพี่กำลังปังหามีรอยจานด้วยนะคะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่ขานะคะ ขายตามภาพนะคะ <coughs> ขายตามภาพค่ะพี่ขาเพราะว่าหนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะกำลังปังหานี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทค่ะพี่ขากำลังปังหาจ้าส่วนอันนี้จะเป็นจระเข้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่500บาทค่ะไอ้เข้นะคะพี่ขาไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะมีผ้าสีอย่างนี้ด้วยค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นพระพุทธค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ วัดอะไรเนี่ย ไม่รู้วัดอะไรเนี่ย นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะพี่ขาพร้อมกรอบอย่างนี้เลยนะคะพี่พระพุทธองค์นี้นะจ๊ะขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นปุหนังค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะ ปุหนังองค์นี้ค่ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระปุหนังองค์นี้จ้า องค์นี้เป็นพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทพอค่ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ขาพระพุทธโบราณไม่ทราบที่จ้ะ อันนี้น่าจะเป็นพระชัยนะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ พระชัยองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่เริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ปู่ทวดองค์นี้ค่ะพี่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ สมเด็จองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าพระสมเด็จเก่าๆจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดขอบเหรียญบาทจ้ะขอบฟั่นเฟืองค่ะพี่600 บาทจ้ะมีรอยจานด้วยนะจ๊ะพี่มีรอยจานค่ะพี่นะคะเป็นขอบฟั่นเฟืองขอบเหรียญบาทนะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะเดี๋ยวปรับกล้องลงแป๊บนึงนะคะพี่จะได้เห็นกันชัดๆเนาะ บางทีมองยากนิดนึงเพราะว่าหนูตั้งกล้องสูงไปค่ะพี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่สาสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลวยขอบฟั่นเฟืองนี้นะคะพี่นะคะมีรอยจานจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จแหวกม่านค่ะพี่ขาด้านหลังมีตาปั๊มนะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ สมเด็จแหวกม่านหลังตาปั๊ม500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาด้านหลังจะเป็นเชือกถักอย่างนี้นะคะด้านหน้าจะเปิดไว้อย่างนี้นิดนึงอันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะหนูไม่แน่ใจว่าพระปิดตาหรือเปล่านะคะพี่นะคะ นะคะ ด้านหน้าเปิดนิดนึงด้านหลังจะเป็นเชือกถักอย่างนี้นะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่500 บาทเลยค่ะพี่ขา500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเสือหลวงพ่อวงค่ะพี่500 บาทค่ะ เสือหลวงพ่อวงนะคะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจะพี่จ๋าเป็นเสือหลวงพ่อวงค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเจ้าสัวปู่บุญนะคะเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะเป็นหลวงปู่บุญเนื้อว่านค่ะพี่ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจะพี่จ๋าเจ้าสัวหลวงปู่บุญเนื้อว่านค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณ500 บาทจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อคูณนี่ก็ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ขาขอไว้ที่700 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาเหรียญพระพุทธชินราชค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาเริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จด้านหลังจะเป็นศิวลีอย่างนี้นะคะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นศิวลีนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นพระสมเด็จจ้ะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพร้อมโอน500 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรมหลังเตารีดค่ะพี่ขาสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัด add ไลน์ได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะพี่จดไม่ทันก็ดูใต้คลิปนะคะพี่ขาหรือว่าเข้าไปในช่อง YouTube แล้วก็ถึงตรงค้นหาเขียนว่าช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องจะขึ้นให้เลยค่ะพี่ขา เนี่ยค่ะรบกวนถ้าจะปิดพระยังไงรบกวนบอก EP ด้วยนะคะแม่ค้าจะได้หาพระให้ถูกนะคะพี่ไม่ใช่อะไรค่ะพี่ขาเดี๋ยวกลัวจะส่งผิดองค์ไปอย่างนี้ค่ะพี่เดี๋ยวจะมีปัญหาทีหลังค่ะเนี่ยค่ะ เป็นหลวงพ่อพรหมหลังตอรีดค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นม้าเสพนางค่ะพี่ขาครูบาวังม้าเสพนางนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ตามภาพเลยนะคะพี่ขาม้าเสพนางอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวนะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่เป็นเนื้อโลหะนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ขาไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้อตะกั่วหรือเปล่านะคะพี่แต่เนื้อจะออกเทาๆอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่หลวงปู่สุของค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่ ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าเหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นสีวลีค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทค่ะ สีวลีนะคะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้เป็นงบน้ำอ้อยค่ะพี่ขางบน้ำอ้อยนี่ขอไว้ที่500 บาทนะคะเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ขานะคะงบน้ำอ้อยค่ะพี่ขา500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะงบน้ำอ้อยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อหนูไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อกลัวหรือหลวงพ่อพรหมอะค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขานะคะมองยากเพราะว่าเราไม่ได้อ่านปกติจะอาศัยอ่าน600 บาทนะคะพี่ขาสำหรับรูปหล่อองค์นี้นะคะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระใสค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพระใสขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อพระใสจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อน้อยนะคะพี่หลวงพ่อน้อยอันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ นะคะ หลวงพ่อน้อยนะจ๊ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทแล้วค่ะพี่ขาสำหรับหลวงพ่อใช่ไหมใช่หลวงพ่อน้อยไหม ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษเลยนะคะพี่ขาด้านหลังมันจะมียันนะคะพี่นะกลมๆอย่างเงี้ยค่ะพี่ ถ้าจะปิดบอกว่าองค์สุดท้ายนะคะพี่เพราะว่าตั้งอยู่สุดท้ายสุด นะคะหรือว่าที่แม่ค้าพูดผิดว่าหลวงพ่อน้อยอะค่ะ เป็นเหรียญโบราณค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้า โอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไง ภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์มาหาแม่ค้าได้ที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะพี่ขา หรือถ้าแอดไลน์แล้วไม่ขึ้นยังไงแนะนำให้โทรหาแม่ค้าค่ะพี่เดี๋ยวแม่ค้าจะแอดไลน์หาลูกค้าเองนะคะหรือว่าถ้าช่องหนูไม่ได้ขึ้นหน้าหลักยังไงพี่ก็ลอง ค้นหาช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องค่ะพี่ แล้วจะดูค่ะจะขึ้นมาให้แล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่ขาถ้ากดติดตามคือจะได้มีคลิปใหม่ๆได้แบบเตือนว่าเขาลงช่องอะไรประมาณนี้ค่ะพี่ค่ะพี่ขาขอบพระคุณลูกค้ามากนะคะพี่ขาที่ช่วยอุดหนุนกันมาค่ะพี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ